อุตส่าห์รีบว่าจะให้จบคลิปนั้นนะ อีกนิดเดียวเองอ่ะ นิดเดียวเอง ไม่จบกะว่าจะนะได้จบไม่จบ เวลาเราจะมาพยากรณ์ตรงนี้ก็แค่แก้สมการมันนะคะ สูตรมันคือ a บวก b คูณ t ตอนนี้มีทุกเลขแล้ว a ก็มี b ก็มี t ก็มีละ อาจารย์จะได้พยากรณ์เลขมาแล้ว ก็คือการเอา a a เท่ากับ a บวก b คูณ t สูตรพยากรณ์คือ a บวก b คูณกับ t กด enter ได้เลขพยากรณ์ของปีหกห้าเรียบร้อย พอปีหกก็เหมือนเดิม a บวก b คูณ t นี้นะ t ของปีหกคือเลขสิบสามนึกออกไหม a กับ b มันไม่เปลี่ยนหรอกเลขเดิม แต่ตัว t ที่วิ่งอ่ะมันจะเปลี่ยนไปนะคะ ก็จะได้เลขพยากรณ์ของปีหกหก พอปีหกเจ็ดก็เหมือนเดิม a บวก b คูณ t ของปีหกหกนะคะ บวก b คูณ t ของปีหกหกปั๊บ ได้มาแล้วพยากรณ์สามปี อนาคตของประชากรจังหวัดนครศรีธรรมราช ปีหกห้าจะเป็นยอดนี้ ปีหกหกจะเป็นยอดนี้ ปีหกเจ็ดจะเป็นยอดนี้นะคะ อ่ะเพื่อให้ง่ายเดี๋ยวอาจารย์ขอไฮไลท์แล้ววาดกราฟมาหน่อยนะขอวาดกราฟไว้จะได้มองเห็นว่ามันจะ
อาจารย์ครับเราเราต้องวาดกราฟด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวขอวาดดูก่อนว่าวาดได้เปล่าไหนล่ะ ขึ้นปะขึ้น นี่กราฟมา อ่าครับอ่ากราฟใหญ่ไปหน่อยนึง ขอย่อหน่อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ แค่นี้แคปส่งได้เลยนะอันนี้เป็นค่าพยากรณ์ที่เราพยากรณ์มาสามปีนี้ แต่คำว่าพยากรณ์มันก็จะขึ้นเป็นตัวค่าพยากรณ์ออกมาแบบนี้ มันก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะ ของนครศรีมันเหมือนนิ่งๆนะ แต่บางจังหวัดมันจะแบบโน้มไปเลยนะ โน้มไม่ไม่สูงขึ้นก็ดิ่งลงมานะคะ เดี๋ยวเรามาโชว์กันดูซิว่ากราฟของพวกเราแต่ละคนที่พวกเราได้ทำนายของแต่ละจังหวัดนะคะ มันจะเป็นรูปแบบไหนกันบ้างอาจารย์เขียน
อาจารย์ครับเป็นกราฟจากไหนครับ
ทำกราฟเหรอ
ครับผม
นี่ไงไฮไลท์เลยคลุมเมาส์ข้อมูลตั้งแต่ที่เราพยากรณ์เนี่ยเนี่ยเมาส์อาจารย์ไม่ค่อยดี ก็คลุมตั้งแต่ปีหก เจ็ดนะที่เราพยากรณ์ได้คุมทั้งปีคุมทั้งอันนี้มายาวมาเลย แล้วก็ไปที่แทรกกราฟได้เลยจ้ะ
อาจารย์ครับคุมปีไหนบ้างครับ
เอาหมดเลยอ่ะ มันจะได้เห็นอดีตด้วยเนี่ย อดีตปีห้าห้ายาวมาพอปีห้าหกห้าปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บมันจะจะเป็นค่าพยากรณ์
โอเคครับได้แล้วครับ
คุมหมดเลยคุมตั้งแต่ตรงนี้เลย ที่วาดไว้ อันนี้เป็นการคำนวณการพยากรณ์ด้วยวิธี least square method นะคะ เสร็จเรียบร้อยของวันนี้ค่ะ แคปรูปนี้ส่งได้เลย เสร็จแล้วไปกินข้าวได้ อย่างที่หิวมานานอาจารย์ก็ยังไม่ได้ทานข้าวเช้านะเนี่ยจะบอกให้ หิวเหมือนกันเลยอ่ะ แคปส่งได้เลยนะคะได้กราฟพยากรณ์โดยฝีมือของพ่อหมอแม่หมอพวกเราทำนาย ของจังหวัดแต่ละจังหวัด มาเรียบร้อยแคปส่งในกลุ่มเลยเดี๋ยวนะ อาจารย์แคปเป็นตัวอย่างให้ดู เวลา ส่งก็เขียนว่า พยากรณ์ ประชากรของจังหวัด พยากรณ์ พยากรณ์ ประชากร ของจังหวัด นครศรีธรรมราช ปีสองห้าหกห้าถึง สองห้าเท่าไหร่อ่ะหกห้าหกหกเจ็ดเนาะสามปีเนาะหกเจ็ด กระสมเป็นลูก จะบอกทุกคนว่านี่คือข้อมูลจริงนะที่พวกเราทำเนี่ยดังนั้นเลขที่พยากรณ์มาได้มันคือข้อมูล จริงๆที่พวกเราอ่ะได้ ทำจากข้อมูลประชากรจริงนะคะ สามารถไปโม้ได้เลย ทำพยากรณ์ของจังหวัดนี้มานะปีนู้นนะน่าจะขึ้นหรือลงก็ไม่แน่ใจของอาจารย์เนี่ยมีแนวโน้มขึ้นนะโทษทีลืมบอกว่า ประชากรมีแนวโน้มสูงขึ้น แต่ของเราอาจจะลดลงก็ได้นะอาจารย์ไม่รู้นะว่าของแต่ละคนสูงหรือหรือต่ำลงนะคะหรือเสมอเหมือนเดิมแล้วมันดูยังไงครับอาจารย์ว่ามันสูงหรือมันต่ำหรือมันก็ดูตัวเลขกราฟอาจารย์ว่ามันดิ่งขึ้นอ่ะมันมันโดดขึ้นหรือมันดิ่งลง กราฟที่เรา วาดตะเกีย มันเอียงขึ้นหรือว่ามันมันเฉลงมานะคะ ของอาจารย์เนี่ยเลขไม่ค่อยเปลี่ยนดังนั้นกราฟมันขึ้นนิดเดียวอย่างเงี้ยขึ้นไปจืดเดียว ขึ้นไปจืดเดียวถ้าเทียบตัวเลขดูเนี่ยจะขึ้นนิดเดียวมากเลย อันนี้หนึ่งห้าสี่เก้าอันนี้หนึ่งห้าหกนะนี้ห้าหกสองขึ้นเป็นนิดเดียวอ่ะ เขาเรียกว่าความชันน้อยความชันของสมการที่มันเกิดเส้นขึ้นมันชันน้อยดังนั้นมันก็เลย เป็นขาขึ้นแบบน้อยนะคะแนวโน้มขึ้นอยู่แต่ขึ้นไม่เยอะ ขึ้นปีละแปดร้อยกว่าคนนะขึ้นปีละแปดร้อยกว่าคนประมาณประมาณไม่ใช่แปดร้อยกว่าคนขึ้นแนวโน้มเนี่ยประมาณแปดเจ็ดสี่นะ ตัวความเอียงของเส้นนะคะ อ่าส่งได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะคะอาจารย์จะสอนให้ ทำการพยากรณ์วิธีอื่นเฮ้ยนี่ของสมุทรปราการขึ้นเยอะแบบนี้เอียงเยอะ นี่เอียงแบบ อ่าแนวโน้มขึ้นแบบเห็นเห็นเลยอย่างเงี้ยอย่างของอาจารย์มันยังแบบค่อยเสมอเสมอแล้วขึ้นจึ้งเดียวแต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้างเฉียงขึ้นแบบ เฉียงขึ้นเลย
ผิดหรือเปล่าอาจารย์
เออ พลกิจลูกอธิบายเพิ่มเติมไปหน่อยสิว่า
ครับผม
มีแนวโน้มสูงขึ้นอันนี้แบบแบบนี้แปลว่าเอียงขึ้นเราคือมีแนวโน้มสูงขึ้นเราพยากรณ์เขาว่าเขามีแนวโน้มสูงขึ้นเนี่ย
อ๋อ โอเคครับ
เนาะแต่ถ้ากราฟใครดิ่งลงอะค่ะเดี๋ยวหาก่อนมีไหมมีดิ่งลงบ้างปะ ของบางจังหวัดอะคนเกิดน้อยไง
มีมีครับอาจารย์ของผมเองครับ
เออใช่ปะจังหวัดอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองโชว์ของหน่อย
สุโขทัยอาจารย์
สุโขทัยเหรอ ของบางจังหวัดเนี่ยคนเกิดน้อยจริงๆอะ แล้วประชากรตอนเนี้ย แบบไม่ไม่ค่อยมีคน พอไม่ค่อยมีคนเกิดเนี่ยในจังหวัดนั้นก็จะเกิดปัญหาเรื่องของ ผู้สูงอายุเยอะแล้วกลายเป็น จังหวัดที่มีกลุ่มประชากรที่มีผู้สูงอายุมีมากอะค่ะ เด็กที่เกิดใหม่ๆก็จะต้องมีภาระที่จะต้อง อทำงานอย่างหนักขึ้นเพื่อแบ่งสรรปันส่วนเงินให้กับ กลุ่มผู้สูงอายุอะเนาะ เนี่ยข้อมูลพวกนี้ที่พวกเราวิเคราะห์กันเนี่ยค่ะจริงๆรัฐบาลก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้เลยนะในการวางแผนถ้าสมมุติเราทำภาพรวมของเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยแล้วพยากรณ์ไว้ให้เขาเนี่ยค่ะ เราสามารถจับไปใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำนายไว้ได้เลยอะค่ะ ไหนดูซิแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้าง ครับ ปีหกห้าของปัทวรินทร์ มันขึ้น error เพราะว่า ว่าอะไรเพราะว่าอะไร เพราะว่า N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  เจ็ดศูนย์ไม่มี N เจ็ดศูนย์ไม่มี เอ๊ะ N เจ็ดไม่มี ไอตัวเนี้ยมันคือ เออ คือเลขวิ่งใช่ไหมคะ ค่า A เนี่ย ค่า A คือค่า average นะคะ ค่า average เพราะฉะนั้นตรงนี้ใส่ของตัวเองสิ ก็คือค่า y ของตัวเองก็คือช่องนี้ไงลูก ค่า y นึกออกไหม ค่า y คือช่องนี้ ส่วนตัวนี้ ค่า b คือตัวนี้ การเอาสองอันนี้หารกันก็จะได้ค่า b ของตัวเองออกมา เพราะฉะนั้นค่า b ตัวเนี้ย มันต้องไปเอาจากช่องนี้มานึกออกไหมคะเพราะฉะนั้นช่องนี้เขาก็จะได้เป็น A A ก็คือนี่จิ้มนี่เลย A บวกกับ B ก็คือจิ้มนี่คูณกับ T จิ้มตัวนี้อ่าพอปีหกหกก็ A ก็คือตัวเดิมนะ A บวก B คูณตัวนี้เดี๋ยวสิอย่าเพิ่ง enter สิลูกยังไม่คูณเลย คูณตัวนี้ตัววิ่ง โอเคไหมปัทวลินทอนอาจารย์ลบก่อนให้ทำเองอ่าลองหาค่าเองนะคะ A บวก B คูณ T เนาะตัวสมการของมันนะคะ ไม่ได้ยาก เราแค่ต้องรู้ว่าตัว A ของเราก็คืออ๋อค่า average ของ y อันนี้ A ตัว B ของเราคือค่า sum ในช่องนี้มาหารค่า sum ในช่องนี้ ได้ A กับ B แล้ว เรารู้ว่าตัว T ของเราคือตัววิ่งถัดไปนะคะ ตัววิ่งที่มันสิ้นสุดที่เลขเก้าอยู่ เพราะฉะนั้นปีถัดถัดไปมันก็จะต้องวิ่งกระโดดเป็นสิบเอ็ด สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด วิ่งยาวๆไปของแต่ละปีเนาะ แล้วเราก็แทนสูตรเข้าไปนะคะ
อาจารย์ครับ
ครับ
ของผลของผมกราฟไม่ขึ้นไม่ขึ้นกราฟเส้นนะอาจารย์อัยการนะครับ
ของอัยการเดี๋ยวอาจารย์ขอเข้าไปดูกราฟเส้นเหรออ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนได้
เปลี่ยนเปลี่ยนแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับ
เดี๋ยวนะลองแก้แผนภูมิดูซิเปลี่ยนเป็นเส้นนี่ไง
อ๋อ
ต้องต้องแก้ชนิดมันคือกราฟเวลาเราวาดออกมาถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชนิดเราคลิกตรงไอ้จุดจุดสามจุดมุมบนนะคะแล้วก็คลิกคำว่าแก้ไขแผนภูมิมันจะขึ้นเครื่องมือให้เราเลือกได้ว่าเราอยากจะวาดเป็นกราฟแบบไหนนี่ขึ้นหรือลงคะเนี่ยขึ้นนิดนึงใช่ไหมคล้ายของอาจารย์เลยประชากรขึ้นนิดเดียว ของกาซิดีทำกราฟด้วยเร็ว อ่าของนายขึ้น ของอาจารย์พลขึ้นนิดนึง นิดนึงเหมือนกันค่ะ ของคาทาก็เปลี่ยนเป็นเส้นได้นะคะเนี่ยแก้ไขแผนภูมิ ก็เปลี่ยนเป็น กราฟเส้น โอ้ทำไมมีสามเส้นเลยล่ะลูก ไหนลอง
แล้วครับ
วาดใหม่ดูซิไฮไลท์อย่างนี้ปุ๊บไฮไลท์อย่างนี้อ่าแล้วก็ไปที่แทรก จริงๆอ่ะบนเนี้ยเราควรจะ พิมพ์คำว่าพยากรณ์เนาะเพราะว่ามันไม่ใช่ข้อมูล เอ่อ ดิบ มันไม่ใช่ข้อมูลดิบแต่เป็นข้อมูลที่เราคาดการณ์ หรือพยากรณ์ขึ้นนะคะเวลาที่กราฟมันโชว์มันจะได้มีคำว่าพยากรณ์อยู่นะมันจะได้รู้ว่าอ๋อข้อมูลเนี้ยไม่ใช่ข้อมูลย้อนหลังในอดีตแต่เป็นข้อมูลที่เราคำนวณพยากรณ์ขึ้นมานะคะ เพราะตัว Power บี ไอ เขาจะมี สีให้นะคะ อาจารย์ขอใส่เป็นคำว่าปีก่อนมันดีเทคเป็นตัวเลขแล้วมันจะ เปลี่ยน ทำไมมันไม่ขึ้นเส้นให้ของใครเป็นแบบนี้บ้าง เดียว มันไม่เป็นเส้นเดียวให้แต่มันเป็นจุด อาจารย์ขอแทรกข้างบนให้มันมีช่องว่างหน่อยนึงนะ พอมันไม่มีช่องว่างมันดีเทคเป็นแนวตั้งแนวนอน โอเค พอดีว่าคอลัมน์มันติดกันพอคอลัมน์ติดกันมันมองว่าข้อมูลมันยังไม่จบสิ้นนะคะมันยังมีอีกมันก็เลยไป detect เป็นแนวตั้งให้ ข้อมูลต้องเป็นแนวนอนแล้วมันก็จะจับมาวาดเป็นแนวนอนแบบนี้
ครับ
โอเค ซันซาบินได้ไหม การขอ เว้นแถวมันนิดนึงเพราะว่าพอไม่เว้นแถวมันจะไม่ detect ว่าเป็นแนวแนวแนวนอนให้นะคะ
อาจารย์ขา
เลขมันใกล้เคียงมากเลยอ่ะ แต่ว่ามันกระโดดเป็นล้านได้ไงอ่ะมันต้องเป็นหลักแสนไหม อ๋อ หนูเอามาผิดลูกอันนี้มันเป็นหกล้านมันคือค่า sum ไม่ใช่ค่าเอเวอเรสผิดช่องผิดช่อง ต้องเอาช่องเอเวอเรสสีสีน้ำเงินมาตัว A อะค่ะ ช่องเนี้ย ตัว A ต้องเป็นช่องนี้อ่า ส่วนตัว B ตัว B ถูกไหมเอาไอ้นี่หารไอ้นี่อ่าถูกอันนี้ถูก A ถูก B ถูกตัว T โอเคถูกอ่าเนี่ยมันก็จะได้ละ ตัวเลขที่พยากรณ์ได้มันจะสูงขึ้นมานิดนึงใส่ระดับ โอเค เหมือนกันเลยของสิริกัญญามันกระโดดเพราะว่า average อะ average ของ y หรือว่าค่าเฉลี่ยของ y ต้องเป็นช่องนี้นะลูก ค่าเฉลี่ยของ y นี่ช่องนี้ มาผิดช่อง เป็นอันนี้ เสร็จแล้วตัวนี้ตัวนี้ b b ก็คือ ไอตัวนี้ ตั้งเอาหารผิดหารผิดมันต้องหารสองอันนี้สิหารซัมมันสิ หารค่าซัม ต้องอันนี้ตั้ง ตัวนี้ เขาเรียกว่าซัมของช่อง t คูณ y ก็คือเนี่ยซัมใช่ไหมเราหาค่าซัม หาร ซัมของช่อง t กำลังสองก็คือช่องนี้ จับสองอันนี้หารกัน มันจะได้เลขนี้ออกมานะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ มันคือค่าของ b ที่เราหาได้ตรงนี้นะ โอเคปะ โอเค ได้แล้ว คนอื่นล่ะเป็นยังไงเดี๋ยวดูดิไล่ดูใหม่ ปัตตาวลินทำไมมันเป็นช่องแท่งอย่างนี้ล่ะจ๊ะ เอาเส้นสี่เส้น เส้นเอาเส้น ในไลท์แล้วแทรก แผนภูมิ เปลี่ยนเป็นเส้น อ๋อเหมือนของเพื่อนเลยพอเปลี่ยนแล้วมันเป็นแนวตั้ง ขอดูก่อนนะว่ามันมี อะไรที่มัน นี่เปล่า ออกมาแล้วแนวนอนมาแล้วโอเค สุวิชาล่ะแนวนอนแล้วดิ่งลง นี่คือยอดตกอ่า จังหวัดอะไรเนี่ยยอดตก นี่ก็ยอด
สิงห์บุรีครับอาจารย์
เหรอสิงห์บุรีเหรอโอเค กรุงเทพก็ยอดตก อุทิศตกไหม ยอดตกลงหน่อยนึงอ๋อขึ้นนิดนึง ขึ้นนิดเดียว ขึ้นนิดเดียว แต่มองไม่ออกเนาะร้อยเอ็ด เชียงใหม่ขึ้นเยอะอยู่เชียงใหม่ขึ้นเป็น step step สุโขทัยก็ยอดตกชลบุรีขึ้น เออแต่ละจังหวัด ไม่เหมือนกันโอเคค่ะทุกคนเอาแค่นี้นะวันนี้มีใครมีคำถามอะไรไหม
อาจารย์ครับส่งใต้ชื่อใช่ไหมครับที่เช็คชื่อ
ยังไงส่งมาได้เลย ใช่แล้วครับเวลาส่งใต้ชื่อ ให้ใส่ว่าพยากรณ์ของ จังหวัดอะไร ปีไหนถึงไหนและมีแนวโน้มว่ายังไงด้วยนะบอกด้วยว่ามีแนวโน้มขึ้นหรือลงนะคะจังหวัดนั้นน่ะ มีแนวโน้มขึ้นขึ้นแปลว่าเส้นมันขึ้น มีแนวโน้มลงแปลว่าข้อไอ้เส้นมันดิ่งลงไปนะคะ โอเคค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ